เวลา สิบสี่ นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดีภายในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจำหน่ายผลผลิตโครงการทหารพันธุ์ดีบริเวณหน้าที่ตั้งหน่วยเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พันตำรวจเอกบุญทรงจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารสำนักงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอุศนีมหากิจสิริประธานกรรมการบริษัท คิงฟู้ดกรุ๊ป จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายโดนัทต้นแบบหน้าพระราชทานพายต้นแบบหน้าพระราชทานและน้ำผลไม้สูตรพระราชทานระหว่างวันที่ สองถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตและผู้แทนกองทุนครอบครัวหานพาณิชย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินดังนี้ นางสาวศศิธรหานพาณิชย์ผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาวสาลิสาหานพาณิชย์ผู้แทนกองทุนครอบครัวหานพาณิชย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุน มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายหยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและผู้แทนจากบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายชุดอุปกรณ์ระบบการประชุมทางไกลเพื่อทรงใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนด้านการศึกษาทางไกลการรักษาพยาบาลการสาธารณสุขและการบรรเทาความยากจนตามพระราชดำริ